ทุกคนกลับมาเล่าเรื่องอีกแล้วเนาะ
ก็ดูระยะมันกินน่ะ
ต่อ EP 4 จากสาวโรงงานเนาะพอมันแย่งเข้าห้องถึงหนึ่งหน้าห้องน่ะ
แหมวันนั้นไม่อ้วกได้ไง 8 ออนนะเว้ยให้กิน 4 ออนแล้วมันก็ร้องก็กินอีกใช่ไหม
คือเพื่อนอะ วิ่งตู่เข้าไปแต่ว่าอาม่ายืนแข็งหน้าห้องคนเดียว แล้วคือแบบให้ป้าสาวโรงงานอะ
8 ออนน่ะ แล้วทีนี้พอปะพอมันอ้วกแล้ว
มาช่วยลาก
มันร้องมันจะกินใช่ไหมพอร้องมันจะกิน
คือป้าสาวโรงงานอะ
กิน4 ออนทีนี้อีก 2 ออนกูก็ไม่เห็นมันอ้วกก็เห็นนอนหลับสลบ6
ก็มาปลอบ เรียกขวัญอาม่าเราเนาะ
ออน
คือมันน่ากลัวจริงๆอะ
ก็ไม่เห็นมันอ้วกนะ
น่ากลัวมาก
อีตอน3 ออนนี่ไม่ให้มันกินมันก็ร้องอ่ะ
แล้วคือไงรู้ปะ ที่พีคกว่านั้นก็คือ ไปหลอกเถ้าแก่โรงงานเลย
เอ้ย3 ออนหมดแล้วเพิ่งจะหมด
โอ้โห
ป๋าก็เลยชงอีกสอง
ไม่ยอมทำบุญ
มันก็5 ออนใช่ไหม
โดนเล่นเละขนาดนี้ เถ้าแก่
เออ
เลยไปทำบุญให้
โอ้ยจะพูดบุญบาป
ยอมนั่นแหละยอมไปทำบุญ
พูดบุญบาปพวกมึงกูเลี้ยงพวกมึงอะนมได้ทิ้งยาดานี่ไม่ได้ทิ้งนะกินหมดกินหมด
น่ากลัวมาก เดี๋ยวต่อ EP
น้อยมากที่จะทิ้ง
5 เรื่องอาม่าลมเหมือนเดิม น่ากลัว เดี๋ยวเจอกันนะ
เออ